วิธีเก็บกล้วยไข่ให้กินได้นานๆ เจ๊ปานจะเก็บไว้กินกับกระยาสารท กล้วยไข่หวีนึงเนี่ยมันจะสุกไวมากนะคะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีง่ายๆที่จะเก็บกล้วยไข่ให้ยังสดไม่งอมไม่เน่าง่ายๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานได้กล้วยไข่มาค่ะ พอดีว่ามันสุกกำลังกินเลย แต่เจ๊ปานทานไม่ทันแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าหวีนี้ใหญ่มากๆเลย ตั้งใจจะเอามาทำกล้วยไข่เชื่อมราดกะทิ แล้วก็จะเก็บไว้กินกับกระยาสารทแบบนี้ด้วยค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าวันนี้ไม่ได้ทำการถนอมอาหารเนี่ยรับรองว่าสุกไม่ทันกินแน่ๆ มันจะงอมแล้วมันก็จะเละไม่อร่อย เจ๊ปานมีวิธีง่ายๆที่จะทำให้กล้วยไข่เนี่ยอยู่ได้นาน วิธีถนอมอาหารง่ายๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ ก็จะเอามีดนะคะ มาเอาเอ่อไข่กล้วยไข่เนี่ยออกมาทีละลูกแบบนี้ค่ะ ให้เขาอยู่ใน ไอตัวก้านของเขาด้วยนะคะ จะได้ไม่โดนเนื้อ ค่อยๆใช้มีดคมๆหั่นเอาเนื้อออกนะคะ มันก็ค่อนข้างจะงอมแล้วอาจจะสุกหลุดง่ายหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆเอาออกแบบนี้ อยากทานเท่าไหร่ก็หั่นออกมาเก็บไว้เท่านั้นเลยนะคะ เจ๊ปานก็จะเก็บประมาณนี้นะคะ ส่วนที่เหลือก็เอาไว้กินแบบนี้ได้เลย สุกๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ตรงเนี้ยเราจะเก็บไว้ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำความสะอาดหน่อยนะคะ เตรียมน้ำสะอาดแบบนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ทิชชู่หรือจะเป็นผ้าแห้งๆสะอาดก็ได้ค่ะ เราก็เอามาชุบน้ำนะคะ แล้วก็เช็ดให้กล้วยเนี่ยเขาฝุ่นผงให้หลุดออกนะคะ จะได้สะอาด เราก็ค่อยๆเช็ดไปเรื่อยๆค่ะ เช็ดจนสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไป เราก็จะหาพลาสติกที่เอาไว้ แรปอาหารแบบนี้ค่ะ เราก็จะเอามาซีลกล้วยนะคะ เพื่อให้กล้วยเนี่ยเขาไม่โดนลมหรือโดนอากาศ การทำแบบนี้เนี่ยจะช่วยเก็บให้กล้วยไข่ของเราเก็บได้นานนะคะ เพื่อนๆใช้กล้วยอะไรก็ได้หรือผลไม้อื่นก็ได้ค่ะ ที่จะใช้วิธีนี้ในการเก็บ เราก็ค่อยๆซีลให้พลาสติกเนี่ยปิดทึบบริเวณเนื้อกล้วยทั้งหมดให้ แนบแน่นเลยนะคะ การเก็บแบบนี้จะเป็นการถนอมอาหารที่ดีมากๆเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอากล้วยไข่ที่ซีลพลาสติกแล้วเนี่ยใส่ลงไปในกล่อง กล่องอะไรก็ได้นะคะ ที่มีฝาปิดแบบนี้ค่ะ เรียงลงไปให้เรียบร้อยเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บแช่ตู้เย็น ทีนี้ก็เก็บได้นานเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะสุกงอมหรือว่าเน่าเสีย วิธีง่ายๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ เจ๊ปันแช่กล้วยไข่อยู่ในช่องตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ก็หน้าตาผลงานของเขา ผ่านไปเป็นอาทิตย์ เขาก็ยังสด และก็ดูผลงานข้างในกันค่ะ ยังไม่งอมไปกว่านี้ แล้วก็ไม่เน่าไม่เสียด้วยค่ะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามน่ากินมาก น่ากินมากๆเลยค่ะ อื้อหือ ได้กล้วยที่ เก็บได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่เสียไม่เน่าด้วย เจ๊ปันขอตัวไปทานกล้วยไข่ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ